โอ้โห ด
ขอบคุณค่ะ
ูกระถางสวยๆฮะนี่ดูกระถางสวยๆนี่มีลายเพ้นท์นะฮะเนี่ย
เพ้นเองค่ะสีอะคริลิกแบบนี้ค่ะ
เพ้นเองฮะนี่
ไม่ลอกไม่ดำค่ะ
นี่ฮะ
ไม่ตกสีไม่ตก
นี่เพ้นเองเลย เนี่ย ร้านครูหญิงแคคตัส
เนี่ยค่ะกำลังนั่งเพ้นเลยค่ะ
สัตหีบนะนี่ฮะ สุดยอดเลยฮะสวยๆนะใครสนใจ
งานสดสดร้อนๆ
ทักมาได้นะเนี่ยกระถางสวยๆแบบนี้ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ ที่ร้านครูหญิงเรามา นอกจากจะขายไม้สวยๆแล้วก็ยังนี
สวัสดี่ค่ะ
มีงานเพ้นท์เนี่ย โอ้โหนี่ฮะดู
เพ้นเองเลยนะคะ ค่ะ
นั่งเพ้นท์เนี่ย
สดสดร้อนๆกันไปเลยค่ะ
สีที่เราเพ้นท์เนี่ยใช้เป็นสีอะไร
สีอะคริลิกค่ะสีพวกนี้ค่ะ
อะคริลิก
ไม่ลอกไม่ดำค่ะ พวกนี้เพ้นพลาสติก
อ๋อ
เพ้นผ้าได้ เพ้นกระถางดินเผาได้ค่ะ
นะสวยนะ
โดนน้ำไม่เป็นไรค่ะ โดนน้ำไม่ลอกไม่ตกเลยค่ะใช่
เราไปตั้งโชว์เนี่ยโอ้โหสวยเด็ดเลย
เขียนเป็นของขวัญได้นะคะ มีช่องข้อความเขียน
นะ เขียนข้อความได้เนี่ย
Happy Birthday เขียนอะไรได้
เนี่ย
ค่ะ
นี่ฮะของดีๆเราอันนี้ขายอยู่กระถางเท่าไหร่
ใบละ10 บาทค่ะช่วงนี้มีโปรโมชั่น5กระถางแถม1จ้า
ใบละ 10 บาทเอง โอ้โห5กระถางแถม1ด้วยนี่
ใช่ค่ะ5กระถางแถม1ใบค่ะ
เป็น กระถางขนาดเท่าไหร่
กระถางใส่
4 นิ้ว ใช่ไหม
1 2 3 3 นิ้วค่ะ
3 นิ้ว
3 นิ้วค่ะ ไม่ถึง4
นี่ฮะเนี่ยกระถางประมาณนี้แหละเนี่ยที่เราเนี่ยใส่เนี่ย
ใช่เนี่ยค่ะใส่ไซส์
เนี่ยเอาไป ใส่นี่สวยๆนะใส่แขก
เนี่ยค่ะเหมือนริบบิ้นชาลีค่ะเนี่ยค่ะเราก็เขียนชื่อเนี่ยค่ะทำแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้โหนี่
เพ้นเสร็จแล้วเราก็เขียนชื่อต้นไม้ติดไปได้
ใช่โอ้โหนี่ เอาส่งให้ใครใครก็จำได้นะของขวัญวันเกิดของขวัญวันอะไรนึ่งแสดงความยินดีนะได้ทั้งนั้นเล้ย
เป็นของขวัญได้ด้วยค่ะ ได ค่ะ
โอ้ยน่ารักนะน่ารักจริงเลยเนี่ยดูฮะ นี่ เห็นไหมฮะ ริบบิ้นชาลี
ค่ะ เราจะเขียนชื่อให้เลย
สวยๆนะนี่ริบบิ้นชาลีบางคนซื้อไปแล้วลืมไม่รู้ต้นอะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้าจะได้จำได้ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็เขียนชื่อใส่ได้เลย
เนี่ย น่ารักน่ารักนะ เนี่ยใครสนใจก็ แวะมาได้ฮะตลาดนัดของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ
ขายดีด้วยค่ะ เมื่อเช้ามาเยอะมาก
เนี่ย นี่ ร้าน ครูหญิงแคคตัสเนี่ยตลาดนัดเรานะนี่ฮะ นี่เราดูลายเพ้นท์สวยๆนะเนี่ย แล้วแต่ว่าอยากจะ
handmade ค่ะ เดียว <laughs>
ชิ้นเดียวในโลกฮะเพราะว่าไม่เหมือนใคร
แต่ละใบก็ไม่เหมือนกัน
แต่ละใบก็แล้วแต่จินตนาการใส่เข้าไปฮะเห็นไหมฮะ
ใช่ใช่ ค่ะ
อันนี้ดอกสีเขียวดอกสีชมพูสีม่วงนะสีส้มโอ้โหมันหลากหลายฮะนะ ข้อความเราอยากเขียนอะไรก็เขียนไปนะเนี่ยฮะ เนี่ยถือว่าเด็ดๆแล้วฮะวันนี้นะนอกจากนั้นก็ยังมีไม้สวยๆให้ชมกันเยอะแยะเลยนะใครสนใจก็ แวะมานี่โอ้โหนี่ราคา50 บาท เนี่ยไม่ได้แพงเลยนะเนี่ย25 บาทยังมี
ยังมีเหมือนเดิมค่ะ25 5กระถาง100 นะคะ
นี่กระถางละ100ยังมีดอกตุ้มๆเนี่ยเตรียมบานแล้ว ถือว่าสุดยอดเลยฮะนะเนี่ย นี่กระถางใหญ่ๆเท่าไหร่เนี่ยอย่าบอกว่า100นะ
ตัวนั้น800ค่ะ เป็นคามิเน่เหลืองค่ะ
เนี่ย
ถ้าตัวนี้เป็นอีชินอปซีด อีชินอปซีดคิส ตัวนี้เป็นคริสตาต้าค่ะ ตัวนี้อยู่ที่450
สวยๆทั้งนั้นเลยฮะนะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีพวกตระกูลบอนสีอะไรก็เนี่ยสวยๆนะ เนี่ยราคาย่อมเยานี่ บางทีก็จัดสวนถาดไว้เรียบร้อยนะ นี่ฮะจะไปจัดสวนจัดอะไรได้นี่เพ้นได้นะเนี่ย น่ารักทั้งนั้นเลยฮะนะเนี่ยร้าน ตรงนี้ก็เป็นของ อุ้มฮาวเทีย อุ๋มฮาวเทียเนี่ยพูดผิดแล้วนะเล็กลืมไปไม่ได้เจอกันแค่3 วันลืมชื่อแล้วอุ๋มฮาวเทียฮะนะ ไม่ได้เจอกัน3 วันลืมชื่อแล้ว เนี่ย2 ร้านอยู่คู่กันเนี่ยวันนี้ เหงาเหงาเพราะว่าฝนตก
เราจะไม่พลากจากกัน
<laughs> นี่ฮะ ไม้สวยๆเนี่ยราคา400 บาท
ก้านส้มค่ะ
เนี่ยมีก้านส้มฮะนะใครอยากหาก้านส้มมาเลี้ยงมีก้านส้มก้านเขียว <laughs> เยอะจริงๆ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ